เวลาเราพูดถึงสามก๊กเนี่ย เรามักจะนึกถึงเรื่องราวของวีรบุรุษ โจโฉเล่าปี่ซุนกวนใช่ไหมครับ แต่ท่ามกลางแผ่นดินที่กำลังลุกเป็นไฟเนี่ย มันมีอีกเรื่องหนึ่งซ่อนอยู่ เรื่องที่ไม่ใช่การสร้างชาติ แต่เป็นการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดล้วนๆ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสสามก๊กผ่านสายตาของคนนอกกันครับ นี่คือประโยคเปิดที่คอสามก๊กทุกคนต้องรู้จักเลย มันบอกเราทุกอย่างเกี่ยวกับยุคนั้นครับ ยุคแห่งความโกลาหล ยุคที่มหาอำนาจกำลังล่มสลาย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ทุกรอยร้าวของบัลลังก์มันก็คือโอกาสทองสำหรับคนที่ถูกมองข้ามมาตลอด เอาล่ะครับ แผ่นดินเดือด แล้วอะไรล่ะคือเชื้อไฟที่ทำให้แผ่นดินมันลุกเป็นไฟได้ขนาดนี้ คือเพื่อที่จะเข้าใจการดิ้นรนของคนนอกเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดกันก่อนครับ คือมันไม่ได้พังลงมาตุ้มเดียวนะครับ แต่มันค่อยๆผุพังลงช้าๆ เริ่มจากกบฏโพกผ้าเหลืองในปี 184 ที่สั่นคลอนรากฐาน ไปจนถึงการยึดอำนาจของขุนศึก จนสุดท้ายในปี 220 ราชวงศ์ฮั่นที่ยิ่งใหญ่มา 400 ปี ก็ไม่เหลือแม้แต่เงา แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ สุญญากาศแห่งอำนาจที่พร้อมจะดูดทุกอย่างเข้ามาครับ แล้วการสิ้นสุดของราชวงศ์ฮั่นเนี่ย มันไม่ใช่จุดจบนะครับ ไม่เลย นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของจริง สงครามของจริง ที่มันดุเดือดแล้วก็ไร้กฎเกณฑ์ยิ่งกว่าเดิม เพราะเมื่อไม่มีอำนาจกลางคอยคุมแล้วเนี่ย ขุนศึกทุกคนต่างก็ลุกขึ้นมา แล้วก็ประกาศว่าข้านี่แหละ คือคนที่จะรวบรวมแผ่นดินนี้เอง เอาละครับ ในขณะที่โจโฉ เล่าปี้ ซุนกวน เขากำลังฟัดกันนัวเนียอยู่กลางเวทีเนี่ย เราลองแพนกล้องออกมาที่ขอบขอบเวทีกันบ้างดีกว่าครับ เพราะตรงนั้นมีผู้เล่นอีกกลุ่มหนึ่งกำลังรอจังหวะของตัวเองอยู่ พวกเขาคือชนเผ่าจากทุ่งหญ้าอันไกลโพ้นครับ คนฮั่นน่านะครับ เขาเรียกคนพวกนี้แบบเหมารวมเลยว่า ชนเผ่านอกด่าน เป็นคำที่แบบแฝงความดูถูกนิดๆนะครับ เหมือนมองเป็นคนป่าเถื่อน ไร้อารยธรรม แต่ก็นั่นแหละครับ ในยุคที่กฎเกณฑ์มันพังทลายลงแบบเนี้ย ความเป็นคนนอกนี่แหละกำลังจะกลายเป็นไพ่ตายที่ทรงพลังที่สุด และตัวเอกของเราในนั้นนี้ก็คือซงหนูครับผม พวกนี้เนี่ยเป็นคู่ปรับเก่าของราชวงศ์ฮั่นมานานมาก แล้วก็มีจุดแข็งที่ไม่มีใครเหมือน ซึ่งในยุคแห่งความโกลาหลแบบนี้ จุดแข็งที่ว่าเนี่ยมันกำลังจะถูกปลดปล่อยออกมาครับ นี่แหละครับไพ่ตายของพวกเขาพลม้าธนูของซงหนู มันคือฝันร้ายของทหารราบที่เดินช้าๆของคนฮั่นเลย ลองนึกภาพตามนะครับ กองกำลังที่เร็วเหมือนลมโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ สาดธนูเข้ามาเป็นห่าฝน แล้วก็ควบม้าหายไป ก่อนที่ทหารราบจะทันตั้งโล่ด้วยซ้ำมันคือความได้เปรียบที่เด็ดขาดจริง ๆ ครับ แล้ว แล้วทำไมพวกเขาถึงต้องใช้ความสามารถนี้มาทำอะไรแบบนี้ล่ะ คำตอบมันง่ายมากเลยครับ ง่ายจนน่าใจหาย นั่นก็คือ ความหิวครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าสภาพแวดล้อมมันต่างกันลิบลับเลยนะ ในขณะที่ที่ราบภาคกลางของจีนมันอุดมสมบูรณ์พอปลูกได้สบายๆ แต่ทุ่งหญ้าทางเหนือนี่สิ ทั้งแห้งแล้ง ทั้งหนาวสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยเสบียงอาหารไม่ใช่สิ่งที่รอเก็บเกี่ยวครับ แต่เป็นสิ่งที่ต้องสู้ ต้องแย่งชิงมาเท่านั้น ตรงนี้สำคัญมากเลยครับ มันคือปรัชญาการเอาตัวรอดที่ต่างกันสุดขั้วเลย ลองดูฝั่งโจโฉนะครับ เขาคือผู้สร้าง มองการไกล ใช้นโยบายถุนเถียน สร้างเสบียงจากผืนดินเพื่อวางรากฐาน แต่อีกฝั่งหนึ่งซ่องหนู พวกเขาคือผู้รอดชีวิตครับ ไม่มีเวลา ไม่มีที่ดินจะทำแบบนั้น ปรัชญาของพวกเขามันเลยมีอยู่อย่างเดียวคือ ถ้าสร้างไม่ได้ก็ต้องยึดเอา นี่คือสองวิธีคิดที่เกิดจากเงื่อนไขที่มันบีบคั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับ แล้วมันก็พาเรามาถึงคำถามสำคัญนี่แหละครับ ว่าในตอนที่ท้องมันหิวจนไส้จะขาดเนี่ยศีลธรรมมันหน้าตาเป็นยังไง การกระทำของซงหนูอาจจะดูโหดร้ายนะครับ แต่ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น จะมีสักกี่คนที่ไม่ทำแบบเดียวกัน และเมื่อความอยู่รอดมันสำคัญกว่าทุกสิ่ง ไอ้กลยุทธ์บนหลังม้าที่สั่งสมมานานเนี่ย มันก็ถูกปลดปล่อยออกมาเต็มรูปแบบเลยครับ เปลี่ยนแดนเหนือให้กลายเป็นสมรภูมิที่ลุกเป็นไฟ มีคำบรรยายสั้นๆ ที่บอกถึงความน่ากลัวของทัพนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ ก็คือ วิ่งไปยิงไปได้ แค่นี้เลย แต่มันเปลี่ยนทุกอย่าง คือมันทำลายกฎการรบในยุคนั้นไปเลยครับ กองทัพอื่นต้องหยุด ตั้งแถว แล้วค่อยยิงธนู แต่สำหรับซงหนู การเคลื่อนที่ก็คือการโจมตี ศัตรูนี่แทบไม่มีโอกาสสวนกลับเลยครับ กลายเป็นเป้านิ่งให้ยิงเล่นสบายๆ แล้วจากแค่การปล้นเพื่อหาของกินไปวันๆ เป้าหมายมันก็เริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องอีกต่อไปแล้ว แต่ตอนนี้พวกเขาต้องการแผ่นดิน ต้องการอำนาจ ต้องการสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาจากเถ้าถ่านของราชวงศ์ฮั่น และมันไม่ได้มีดีแค่ วิ่งไปยิงไปได้นะครับ บันทึกยังบอกอีกว่า ยิงแรงด้วย คือธนูของพวกเขานี่ไม่ใช่แค่ไม้จิ้มฟันที่ยิงก่อกวนนะครับ แต่มันคือของจริง ยิงทะลุเกราะได้เลย ลองคิดดูสิครับ ทั้งเร็ว ทั้งแรง เจ้าอะไรไปสู้ และนี่ไม่ใช่การตีมั่วๆนะครับ เขามีสเต็ปของเขาเลย เริ่มจาก 1. มองหาเมืองที่การป้องกันหละหลวม 2. ใช้ความเร็วเข้าถล่ม ยึดเสบียงให้เรียบ 3. รีบถอยออกมาก่อนที่กองหนุนของศัตรูจะมาถึง และ 4. ซึ่งสำคัญมากคือ เอาทรัพยากรที่ปล้นมาได้เนี่ยมาเสริมทัพตัวเองให้แกร่งขึ้น เพื่อเตรียมตัวไปตีเมืองที่ใหญ่กว่าเดิม มันคือเครื่องจักรสงครามที่เลี้ยงตัวเองได้สมบูรณ์แบบจริง ๆ ครับ โอเค แล้วเรื่องราวทั้งหมดของคนนอกกลุ่มนี้ มันสอนอะไรเราได้บ้าง เรามาดูบทสรุปกันครับ บทเรียนข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือ ในยุคที่ทุกอย่างพังทลาย คนที่รอดไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดครับ แต่คือคนที่ปรับตัวเก่งที่สุด ราชวงศ์ฮั่นเนี่ยเหมือนเสาหินที่แข็งแกร่งนะ แต่พอเจอพายุก็แตกหัก แต่ซงหนูเป็นเหมือนต้นไผ่ครับ ที่ลู่ไปตามลม พวกเขาไม่ได้แข็งกว่า แต่พวกเขายืดหยุ่นกว่า และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเขารอด ถ้าจะให้สรุปเป็นคู่มือการเอาตัวรอดฉบับซงหนูเลยนะ มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ 1 เลยคือ ใช้จุดแข็งของตัวเองให้สุด เขาเก่งเรื่องม้า เขาก็ไปให้สุดทางนั้นเลย 2. เปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นข้อได้เปรียบ การไม่มีเมืองให้ปกป้อง ก็แปลว่าไม่มีอะไรจะเสีย ไม่มีทางถูกต้อนจนมุม 3. เพื่อความอยู่รอดต้องไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์เก่าๆ หรือความภักดี และ 4. ถ้าสร้างเองไม่ได้ก็ต้องเก่งเรื่องการแย่งชิง นี่คือปรัชญาที่ทำให้พวกเขายืนหยัดท้าทายมหาอำนาจทางสามก๊กได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่นๆครับ เรามักจะยกย่องโจโฉในฐานะผู้สร้าง แล้วก็ตราหน้าซงหนูว่าเป็นผู้ทำลาย แต่ถ้ามองดีๆแล้ว ทุกการสร้างมันก็ต้องทำลายสิ่งเก่า และทุกการทำลายก็อาจจะนำไปสู่การสร้างสิ่งใหม่ได้เหมือนกัน บางทีเส้นแบ่งระหว่างสองคำนี้ มันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ ในยุคสามก๊กอาจไม่มีทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย มันอาจจะมีแค่ผู้รอดชีวิตเท่านั้นเองครับ